สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รักคะวันนี้นะคะอณัณฑาก็จะหยิบยกเรื่องราวของเพื่อนสาวเพื่อนสนิทของอณัณฑาเองค่ะมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกันเพื่อนสาวของอณัณฑาคนนี้นะคะไม่ใช่ผู้หญิงธรรมดาค่ะ แต่เธอเป็นสาวสองเป็นสาวสองมีนมผมยาวสวยเช้งเลยล่ะค่ะ ไอ้ที่รับประกันความสวยนี่นะคะก็เพราะว่าเวลาที่อณัณฑาไปไหนมาไหนกับศรีริต้านี่นะคะ ผู้ชายนี่หันมองกันพรึบพรับพรึบพรับเลยล่ะค่ะท่านผู้ฟังคะ เอาเป็นเพราะว่าเธอโดดเด่นค่ะ เธอสวยเธอโดดเด่นกริยาท่าทางของเธอดูแบบว่า ดูสง่าดูแบบผู้ดีอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือแบบเวลาเดินไปไหนเนี่ยผู้ชายก็จะหันมองกันเป็นตาเดียวเลยล่ะค่ะโดยเฉพาะมีผู้ชายอยู่ประเภทหนึ่งนะคะที่สนใจในตัวริต้าเป็นพิเศษเลยก็คือ ผู้ชายแขกค่ะ ผู้ชายประเภทตาคมผมดำนั่นแหละค่ะจะชอบริต้าเป็นพิเศษเลยในขณะเดียวกันเนี่ยริต้าเองเนี่ยนะคะก็เคยบอกแล้วก็เท่าที่อณัณฑาสังเกตเห็นนะคะ ของชอบของศรีริต้าเนี่ยนะคะก็คือหนุ่มแขกค่ะ และหนุ่มแขกที่ศรีริต้าได้กินบ่อยมากนั่นก็คือหนุ่มตุรกี ความชอบของคนเรามันไม่เหมือนกันใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยสไตล์หนุ่มของศรีริต้าเนี่ยก็จะออกในโทนนี้ล่ะค่ะ คือจะต้องเป็นหนุ่มแขกนะคะผมต้องดำตาต้องคมหน้าต้องหล่อคือต้องหล่อนะคะเน้นเลยและที่เน้นกว่าหน้าตาเนี่ยนะคะก็คือรูปร่างเธอบอกเลยนะคะหน้าตาไม่ต้องหล่อจัดก็ได้แต่เปิดมาเนี่ยจะต้องมีซิกแพคค่ะคือหุ่นนี้จะต้องนักกีฬาจับไปนี่ต้องแบบแน่นๆปึงปังปึงปังอะไรประมาณนี้นะคะ นั่นก็คือถ้าผู้ชายคนที่เข้าหาริต้าเนี่ย มีคุณสมบัติดังที่กล่าวมานี่นะคะก็มีสิทธิ์ที่จะกระโดดขึ้นเตียงกับริต้าได้ แต่ถ้ามาประเภทแก่ หรือลงพุงหรือท้วมหรือผมแดงผมเหลืองมาอะไรอย่างเงี้ยคือริต้าไม่เอาเลยเธอเป็นสายต่างชาติก็จริงนะคะแต่เธอไม่ใช่เน้นต่างชาติแบบสายฟอของเธอต้องต่างชาติแบบสายแขกเท่านั้น เอาเป็นว่าเรื่องผู้ชายสายแขกของริต้าเนี่ย ริต้าไม่เคยมีปัญหาเรื่องอดอยากปากแห้งกับเรื่องผู้ชายเลยนะคะ ท้องเธอเนี่ยจะอิ่มหมีพีมันกับผู้ชายแขกเนี่ยตลอดเลย เรื่องนี้ไม่น่าเป็นห่วง เพียงแต่ว่ามีอยู่เรื่องหนึ่งที่อณัณฑาแอบเป็นห่วงอยู่เนืองๆนะคะ นั่นก็คือเรื่องที่ริต้าเนี่ยด้วยความที่เวลาเธอไปไหนต่อไหนเนี่ยผู้ชายก็มักจะสนใจเธอ และต่างก็กลูกันเข้ามาที่จะทำความรู้จักจะมาขอเบอร์เอ่ยอะไรเอ่ยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางทีเนี่ยเวลาที่เรา พบใครในแอปหาคู่หรืออะไรก็ตามที่มันเป็นออนไลน์หรือทางโซเชียลมีเดียอะไรต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มของ Facebook หรือ Instagram หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย บางทีเนี่ยเราอาจจะมีการแชทกันก่อนพูดคุยกันก่อนศึกษาดูใจกันสัก 2-3 วัน ใช่ไหมคะ ก่อนที่เราจะโอเคมานัดเจอกันมานัด นั่งดื่มกาแฟหรืออะไรกันอย่างเนี้ย อย่างน้อยเนี่ยเราก็มีการพูดคุยกันก่อน การที่เราได้พูดคุยกับใครไปสักนิดนึงเนี่ย เราก็สามารถรู้ได้เลยค่ะว่าคนผู้นั้นเนี่ยมีลักษณะนิสัยเริ่มต้นเนี่ยเป็นยังไง ก็คือเราสามารถรู้จากคนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเป็นแบบขั้นพื้นฐานเล็กๆน้อยๆเราพอจะรู้ก่อน แต่ถ้าเกิดว่าเราไป เดินไปตามถนนหนทางหรือไปนั่งดื่มกาแฟอยู่แถวไหนแล้วมีหนุ่มเข้ามาขอเบอร์อะไรอย่างเนี้ยนะคะ บางทีเนี่ย ซีริต้าเนี่ยก็ใจเร็วไปหน่อยค่ะ คือถ้าเกิดว่าเดินเข้ามานี้หล่อตรงสเปคเธอทุกอย่างเนี่ย เธอก็จะให้เบอร์ แล้วบางทีอ่ะ ให้เบอร์อย่างเดียวไม่พอนะคะ ก็จะนัดกันตรงนั้นเลยค่ะ เจอกันปุ๊บก็จะนัดกันไปเลยอะไรประมาณเนี้ย ก็คือแบบว่าพอถูกใจแล้วก็จะให้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยนะคะ มันเกิดขึ้นบ่อยมาก บ่อยมากจนอณัณฑาเองเนี่ยเริ่มชักจะเป็นห่วง เพราะว่าเราก็ไม่รู้ใช่ไหมคะว่าผู้ชายที่เราเพิ่งเจอกันไปเมื่อกี้เนี่ย มันจะมีนิสัยใจคอสันดงสันดานเป็นยังไง แล้วมันปลอดภัยกับชีวิตและทรัพย์สินของเราหรือเปล่า อณัณฑาก็เคยเตือนริต้าไปนะคะว่าเธอ ระวังหน่อยสิ เวลาที่เธอเดินไปไหนต่อไหนแล้วเจอผู้ชายเข้ามาทักมาทายแล้วเธอก็อย่าเพิ่งจะแบบใจเร็วด่วนได้นัก ต่อให้หล่อต่อให้หุ่นแบบว่าซิกแพคขนาดไหนเนี่ย เธอก็ค่อยๆดูไปก่อนดีไหม แบบคุยกันสักวันสองวันก่อน จะนัดทำอะไรกันก็ค่อยว่ากันเลยทำนองนี้นะคะ แต่ดูเหมือนว่าความหล่อเหลาความซิกแพคเนี่ย มันต้านไม่ได้จริงๆค่ะ ริต้าเนี่ยก็ฟังนะคะ ฟังอณัณฑาแต่ว่าก็ฟังไปแบบงั้นๆแหละค่ะ สุดท้ายแล้วก็เหมือนเดิมนะคะ จนอยู่มาวันหนึ่งเนี่ยสิ่งที่อณัณฑาเป็นห่วงเป็นห่วงเนี่ยนะคะ มันก็เกิดขึ้นจนได้ค่ะ มีอยู่วันหนึ่งนะคะ อยู่ๆเนี่ยริต้าก็โทรมาหาอณัณฑาแล้วก็เล่าให้ฟัง คือน้ำเสียงของนางเนี่ยแบบประเภทเซ็งสุดๆเลยล่ะค่ะ นางบอกว่าเนี่ยนะวันก่อนเนี่ยนางเดินไปไหนก็ไม่รู้ในเมืองนะคะ แล้วก็ เหมือนกับว่าช่วงประมาณดึกๆหน่อยค่ำๆหน่อยอะไรอย่างนี้นะคะ ทีนี้เนี่ย พอเธอลงจากรถปุ๊บเนี่ยก็ไปเจอกับ ผู้ชายคนหนึ่ง แล้วก็พอเห็นริต้าเดินมาเนี่ยนะคะ ผู้ชายคนนี้ก็ตรงดิ่งเข้าไปทักทายริต้าเลยล่ะค่ะ และด้วยความที่ผู้ชายคนนี้ตรงสเปคทุกอย่างนะคะริต้าก็ให้ เบอร์มือถือไปโดยแบบไม่ต้องคิดหน้าคิดหลังคิดให้รอบคอบอะไรเลยค่ะ และเหมือนกับจะคุยกันสัก 2-3 คำถูกใจมั้งคะ หลังจากนั้น1ชั่วโมงไม่เกินนั้นนะคะ ทั้งคู่ก็ไปจบกันในห้องของริต้า สรุปแล้วว่าทั้งคู่ก็ใช้เวลาอยู่ด้วยกันทั้งคืนค่ะ ไอสีริต้าของเรานี่ก็ enjoy นะคะ enjoy กับชายหนุ่มคนนี้แบบโอ้มีความสุขมากทั้งคืน เผลอไผลไปนะคะ จนถึงเช้า หลังจากนั้นนะคะ ผู้ชายก็ลากลับค่ะ แต่ริต้าบอกว่าตอนมาก็มาดีๆ แต่พอตอนกลับทำไมมันดูลุกลี้ลุกลนยังไงชอบกลนะคะรีบบอกลาแล้วก็รีบเดินเดินออกไปเลยอะไรประมาณนี้นะคะริต้าก็ยังไม่รู้เรื่องยังไม่ get ค่ะ นางก็ชิลของนางไปนะคะ ตื่นมาปุ๊บก็ดื่มชาจิบกาแฟอะไรเรื่อยๆเปื่อยๆไปนะคะ จนกระทั่งเวลาผ่านไปตั้งครึ่งค่อนวันแล้ว ตอนนั้นก็นึกอยากจะหยิบแล็ปท็อปของตัวเองเนี่ยขึ้นมาใช้นะคะ ปรากฏว่าอะไรรู้ไหมคะท่านผู้ฟัง แล็ปท็อปไม่ได้อยู่ตรงที่ที่มันเคยอยู่ค่ะ มันอันตรธานหายไปหมดแล้ว ทีนี้ล่ะ ริต้ามันก็เลยถึงบางอ้อค่ะ นึกย้อนกลับไปเมื่อตอนเช้า เอ๊ะทำไมไอ้ผู้ชายคนเมื่อเช้านี้เนี่ย มันถึงได้ออกไปด้วยท่าทางแบบลุกลี้ลุกลนจังเลยวะ นั่นแหละค่ะ ก็เลยประติดประต่อเรื่อง ก็เลยคิดขึ้นมาได้ว่า ไอ้ที่มันลุกลี้ลุกลนรีบออกไปน่ะ เพราะว่าตอนนั้นน่ะมันได้ฉกฉวยเอาแล็ปท็อป ของ Apple ด้วยนะคะ ราคาตั้งหลายหมื่นค่ะท่านผู้ฟัง หยิบติดตัวออกไปด้วยค่ะ พูดง่ายๆก็คือ ได้ตัวริต้าแล้วไม่พอนะคะ เอาแล็ปท็อปขโมยแล็ปท็อปของเขาไปด้วยจ้า แต่โชคยังเข้าข้างริต้าตรงที่ว่าก่อนที่เธอจะพาอีผู้ชายคนนี้เข้าห้องเธอเนี่ย ตอนนั้นน่ะมันมีการแลกเบอร์กันใช่ไหมคะ ก็คือริต้าก็มีเบอร์โทรของไอ้ผู้ชายคนนี้ สิ่งที่เธอทำก็คือเธอรีบโทรไปเลยค่ะ เธอก็รีบขู่ไอ้ผู้ชายคนนี้เลยนะคะว่า แกต้องเอาแล็ปท็อปของฉันมาคืนให้ฉันเดี๋ยวนี้นะ แกไม่รู้เหรอว่าห้องของฉัน แล้วก็หน้าห้องของฉันหน้าอพาร์ตเมนต์ของฉันเนี่ยมันมีกล้องวงจรปิดอยู่นะ ฉันเห็นหน้าแกชัดเจนมาก ถ้าแกไม่เอาแล็ปท็อปมาคืนฉันภายใน1ชั่วโมงนี้นะ เรื่องได้ถึงตำรวจ ฉันแจ้งความจับแกแน่นอน ได้ผลค่ะท่านผู้ฟังคะ ไอ้นั่นก็รีบตอบมาเลย โอเค โอเค เธออย่าทำอะไรฉันนะ เธออย่าไปแจ้งความนะ อย่าให้เรื่องถึงตำรวจเลยนะ ฉันจะเอาไปคืนเธอเดี๋ยวนี้ สรุปสุดท้ายว่าโชคดีค่ะ ริต้าได้แล็ปท็อปคืนมานะคะ ไอ้หมอนั่นมันกลัวตำรวจค่ะ ท่านผู้ฟัง มันก็เลยรีบมาเลยนะคะ ริต้าเนี่ยพอได้ของมาแล้วก็ด่าเป็นชุดเลยค่ะ ท่านผู้ฟัง นี่แหละค่ะ อณัณฑาก็เลยบอกว่า เนี่ยเห็นไหม ที่เตือนเตือนไปตั้งหลายต่อหลายครั้งเนี่ยไอเหตุการณ์อย่างเงี้ยที่ฉันกลัวว่ามันจะเกิดขึ้น และบางทีอะนะ ถ้าเรามองไปในแง่ร้ายกว่านั้นก็คือ ถ้าไอคนที่เธอพาขึ้นห้องโดยไม่รู้จักหัวนอนปลายเท้าเนี่ย มันทำมากกว่าการขโมยของของเธอล่ะ ถ้ามันปล้นเธอล่ะ ถ้ามันปาดคอเธอล่ะ เธอจะทำยังไง อณัณฑาก็ขู่ไปแบบนั้นด้วยหวังว่าเพื่อนสาวนะคะ จะฟังอณัณฑาบ้าง หลังจากนั้นมานะคะ อณัณฑาก็ไม่รู้ละค่ะว่าริต้าเนี่ยมันจะเข็ดหรือเปล่านะคะ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ไม่รู้ว่ามันจะใช้เหตุในครั้งนี้เป็นบทเรียนในชีวิตหรือเปล่า แต่อณัณฑาก็หวังว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์ที่คล้ายๆหรือรุนแรงมากกว่าเหตุการณ์ที่ผ่านไปนะคะกับเธอ ยังไงเนี่ย อณัณฑาก็ยังเป็นห่วงเพื่อนเสมอนะคะ และนี่แหละค่ะคือเรื่องราวของเพื่อนรักของอณัณฑาเอง ที่อยากจะนำมาเล่าสู่กันฟังเพื่อที่จะได้เตือนสติเพื่อนๆท่านผู้ฟังที่เป็นสาวๆทั้งหลายนะคะ ที่ว่าชอบนัดหนุ่มจากในแอปหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะคะ แล้วก็ไปในที่ส่วนตัวกันหรืออะไรอย่างเงี้ย บางทีนะคะเราก็ควรจะศึกษาดูใจเขาให้นานๆกว่านี้หน่อย เพราะผู้ชายสมัยเนี้ยอาชญากรมันเยอะ ผู้ชายแย่ๆนิสัยเลวๆเยอะค่ะ ท่านผู้ฟังสาวๆคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้นะคะก็อาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งสามารถเป็นอุทาหรณ์สอนใจสาวๆได้นะคะ ยังไงก็ฝากดูแลตัวเองกันด้วยนะคะทุกๆท่าน วันนี้อณัณฑาลาไปก่อนค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่ได้ในคลิปหน้านะคะ อณัณฑารักทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ